สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมวันนี้นะครับหลายคนถามผมเข้ามาเยอะนะครับผมว่าการที่เราจะลงทะเบียนนะครับรอบที่สองในโครงการคนละครึ่งนะครับซึ่งจะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่ สิบเอ็ด เดือน สิบเอ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะครับซึ่งจะเปิดเวลา หกโมงเช้าเป็นต้นไปนะครับมีอยู่ประมาณ หนึ่ง ล้านเกือบ สอง ล้านสิทธิ์นะครับผมสามารถที่จะลงทะเบียนได้อีกหรือไม่นะครับในกรณีที่ผู้ที่ลงทะเบียนไปแล้วในรอบแรกแล้วถูกตัดสิทธิ์แล้วไม่ได้สิทธิ์นั้นนะครับผมไม่ได้ใช้สิทธิ์นั้นนะครับถามว่าจะสามารถลงทะเบียนรอบที่สองได้หรือไม่นะครับคำตอบนะครับจากโฆษกรัฐบาลนะครับคุณรัชดาธนาดิเรกนะครับก็เปิดเผยว่าคนที่ลงทะเบียนรอบแรกแล้วนะครับแล้วถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้ใช้สิทธิ์นะครับเกิน สิบสี่ วันท่านจะไม่สามารถลงทะเบียนรอบที่สองได้อีกนะครับผมซึ่งสิทธิ์นี้จะเอาเก็บไว้ให้คนที่จะลงทะเบียนรอบที่สองคือวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนี้นะครับเวลา หกโมงเช้าในการลงทะเบียนเพื่อใช้งานโครงการคนละครึ่งนะครับผมซึ่งมีประมาณ หนึ่ง ล้านกว่าสิทธิ์นะครับอาจจะเกือบเกือบสองล้านต้องรอสรุปยอดอีกทีในวันที่ สิบเอ็ด นะครับผมสำหรับใครที่ลงทะเบียนไปแล้วแล้วไม่ได้ใช้สิทธิ์ก็แสดงว่าท่านจะไม่สามารถลงทะเบียนได้อีกแล้วนะครับเพราะท่านถือว่าสละสิทธิ์ไปแล้วส่วนใครนะครับที่กำลังรอลงทะเบียนวันที่ สิบเอ็ด นี้นะครับก็ หกโมงเช้าพร้อมกันนะครับเว็บไซต์คนละครึ่ง ดอทคอม นะครับสามารถลงทะเบียนได้เลยนะครับผมลงก่อนได้ก่อนลงช้าหมดสิทธิ์นะครับผมการใช้งานก็ง่ายๆครับผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะครับผมนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ